สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาดูกับปืนนี้เลยอ๋อคุณคุณไหมฮะหน้าตานั่นก็คือปืน PP919 นั่นเองผมมาก่อนหนึ่งตัวแล้วยิงไปพูดไปนะฮะ เป็นปืนที่อยู่ใน Black Cell นะ เป็นบลูปรินท์นะฮะ MIRE นะหรือ แปลคร่าวๆตามสไตล์ที่ผมเข้าใจคือประมาณว่าโคลนโคลนตมบึงโคลนอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะใช้มาลุยกันปุ๊บโผล่มาก่อนหนึ่งตัวได้นะฮะเก็บแท็กมา นี่สวยงามรูปร่างหน้าตาโอ้โหแล้วนอนแบบนี้ได้หนึ่งตัวนะเป็นบลูปรินท์สวยงามสีม่วงแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมเขาถึงตั้งคำว่า MIRE นะ M I R E นะ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง บอกถึง ความ ดิบความโหดยิงแล้วจมโคลนหรือเปล่านะได้ไปอีกหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น จะบอกว่าเป็นบลูปรินท์เดิมๆเลยนะตัวนี้ก็จะมี ลำกล้องให้นะครับ กระสุนก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะโอ้โหกระโดดหน้าไม่ตาย ปาไปก่อนดึงอีกหนึ่ง ได้ป้อมปืนแล้วฮะแป๊บแวบ แมกกาซีนก็จะเป็นห้าสิบนัดนะฮะ ตัวนี้รัวๆเลยผมก็จะมาเล่นดูนะเคยทำคลิปไปแล้วเป็นบูปิน อีกอันหนึ่งนะ แต่นี้ก็ เขาแก้บั๊กและสามารถเอาลำกล้องถอดได้เดี๋ยวผมจะแต่งแบบไม่มีลำกล้องดูจะนิ่งจะเร็วแค่ไหน เป็นปืนเมตาหนึ่งปืนกันเลยทีเดียวนะฮะ ตั้งก่อนตรงนี้จึ๊บ ดักไว้ โอ้โหได้หอแล้วฮะคะแนนถึงแล้วโอ้โหตัวหนึ่งสองสามได้เป็น triple kill อีกหนึ่งตัวคุมอยู่ไหนโอ้นี่นี่นี่อยู่เอ้าอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหนอนอยู่ นอนเนียนๆไม่เห็นนะได้ไปสี่ตัว วางไปฮะไฟช็อตหรือเปล่าอู้กระโดดมาตรงนี้โอ้โหเฉือนเลยเฮ้ย <laughs> ไม่ทัน เขาแอบฟังเสียงเราอยู่นะฮะ แล้วก็มวนจ้องอยู่ตรงในท่อ มีอีกหรือเปล่าตรงนี้ จะใช้ฮอแต่ยังใช้ไม่ได้นะมีเพื่อนใช้อยู่ ไม่อยู่แล้วอะ่ะเก็บแท็กไปก่อนครับ นี่ไงกระโดดมายิงเพื่อนเอาได้นะแต่เพื่อนรับเคราะห์แทนเราไป บูปินพร้อมเล่นเหมือนกันกระสุนห้าสิบนัดแล้วโผล่มาก่อนหนึ่งตัวอีกหนึ่งอุ้ยอุ้ยจุงจุงจุงขอลบก่อน reload ก่อนฮะ เพื่อนแล้วเพื่อนไปซัดกันอยู่ตรงโน้นเพื่อนไปแล้วฮะยิงเอาเพื่อนโดนไป support เพื่อนเพื่อนใน assist ฮะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังใช้ฮอไม่ได้นะ อีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะฮอเปิดสองลำมันไม่ไหวนะ เรียบร้อยใช้แล้วนะ ด้านไกลๆตรงนู้นระเบิดมาขอลบโดดจึง ไม่โดนเกือบโดนสะเก็ดระเบิด ไม่มีนะฮะ บอกเลยว่าปืนนี้ SMG ที่นิ่งอยู่แล้วแล้วยิงได้ทุกระยะอาจจะเพิ่มมี เพิ่มระยะของกระสุนนิดหน่อยได้นะปืนนี้ ด้วยความที่เป็น ตระกูลปืนกลเบา ปุ๊บปุ๊บด้านนู้นพิกัดเตือนแล้วมีจริงๆด้วยหนึ่งตัวได้ฮอลำที่สองเป็น double kill ฮะ ทางด้านนู้นเพื่อนกันยิงกันอยู่ ไม่เห็นเอ้ย ตั้งก่อนครับป้อมปืนเราแตกกันไม่ทันได้สังเกต อาจจะมีระยะเวลาของเขา ด้านนู้นพิกัดแล้วโอ้โหเพื่อนได้ triple kill ระเบิดทางด้านหน้ามีจริงๆด้วย มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหแล้วเกือบ วิ่งวิ่งโดดไป ในนู้นใน minimap เห็นจริงๆอบสไลด์มาแบบนี้อืมเรียบร้อยฮะแลกกันไปครับโดนเขาแต่ก็ได้ฮอเก็บ ฟิบมองอยู่ครับตอนนี้แท็กก็ปาไปห้าสิบกว่า จะจบที่เจ็ดสิบนะ เดี๋ยวนี้มีเกือบ วางไปแล้วเพื่อนทำการ นี่ไงด้านนี้โอ้โห โดนระเบิดเรือดำน้ำ <laughs> แม้จะใช้ฮอจะใช้ฮอยังกดไม่ได้กดไม่ได้วิ่งวิ่ง ปิ๊บ ช็อตไหมช็อตไหมช็อตนะครับหนึ่งตัวโอ้แต่เราก็โดนช็อตด้วย ใจเย็นเอาระเบิดไปก่อนเซมเทปไปปุ้มได้ไปแค่หนึ่งตัวแล้วเพื่อนบุยลุยไปแล้ว ด้านหน้ายิงอยู่ ปล่อยเขาจัดการไป อย่างนี้นี่แมปยังไม่เห็นจุดแดงๆขึ้นเตือนโอ้เห็นแล้วฮะ แต่ไม่ได้เห็นใน minimap ขวามือทางด้านนี้โอ้โหแล้วยังใช้ฮอยังไม่ได้ รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะใช้อยู่ ไม่เป็นไรแล้วก็แบ่งปันกันไปฮะ อุ้ยอุ้ย เพื่อนอยู่ทางด้านนี้ ยู เอ วี ตรวจด้านหน้า วิ่งไฟช็อตไฟช็อตได้หนึ่งตัวเก็บไป สมเทปวางได้ปะโอ้จบฮะผมกับเกมแรกเดี๋ยวมาดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละสู่เกมสองนะอันนี้ก็จะมีปรับแต่งผมยังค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 อนเซปต์นะฮะดังใส่ กล้องอยู่นะเองนะแต่เปลี่ยนกระสุนให้มันแบบ แปดสิบห้าจุกๆกันเลยทีเดียวแล้วก็เพิ่ม ลำกล้อง ตรงนี้เป็นลำกล้องยอดนิยมนะเหมือนเห็นขวาอยู่แต่เราเห็นด้านนี้ก่อนได้ยินเสียงปุ๊บไปด้านซ้ายก็มีกระโดดแล้วกระโดดตรงนี้อยู่ตรงไหนโอ้โห ด้านบน หน่วย sniper เขาทำหน้าที่เลยฮะตอนนี้ก็อยู่กับการยึดจุดแล้วเพื่อนทางด้านขวามือยึดไปละ ขวามือตึงๆเห็นซ้ายก็มีล่วงไปก่อนเขากำลังจะโยกหลบฮะ ไม่เกิดแสดงว่าย้ายตำแหน่งเกิดแล้ว ด้านบนตรงนู้นด้านซ้ายก่อน ด้านบนจูตัวเดิมเอาระเบิดไปเส้นเทปไปปุ้มไม่โดน ตรงนี้เขายังอยู่นะไกลๆแต่กระสุนเราเยอะแบบนี้เรายิงไปหนึ่งตัวสองอืมยิงทะลุแผ่นป้ายนะ ล่วง ไปก่อนฮะ ตึ๊บ มีหรือเปล่าทางด้านนี้ ซ้ายมีหนึ่งตัว ได้แค่ตัวเดียวฮะ แต่เหมือนว่าเขาวิ่งซับกันด้านใน เห็นใน minimap แดงๆข้างบนแน่ๆ ข้างบนแบบนี้ยิงไปหนึ่งก่อน ฟิวอัดไปครับ โอ้โห เราไม่ทันนะ เขาดักด้วยระเบิดเรือดำน้ำ ตัวเดิมที่เขาใช้ sniper แน่ๆ ตอนนี้เพื่อนก็ทำการยึดแล้วฮะ เซมเทปไปฮะ ปุ้ม ไม่โดน ใน minimap มันจะเห็นแดงๆอยู่นะ ฟึ่ม ไม่มีจะเอไปอยู่ไหน เขาโยกตำแหน่งการเกิดแล้วแน่ๆ ควันขโมงโขงมองไม่เห็นกันเลย ซ้ายนี่ไง โอ้มาแล้วไม่ตาย ยิงเกือบแต่ยังดีที่กระสุนเราเยอะ แปดสิบห้านัดจุกๆกันเลย แต่ก็แลกด้วย อะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นการ reload นะฮะ มา นี่ไงตัวนี้แล้วเห็นอีกหนึ่งตัวยังอยู่ในแม็กเดิมอยู่ครับผม ไม่ตายนะ เพื่อนน่าจะเห็นแล้ว เพื่อนน่าจะทำการยิง เอ้า แล้วอยู่นี่ นึกว่าตายแต่เขานอนเนียนๆ ปิง อ้อมไปตุยหลังก่อนครับ อยู่ตรงนู้น จะเอ๋กันเลย อ้อมมา นี่ไง ฝั่งซ้ายมีอีกหนึ่งนะฮะ เอาโทฟี่ โทฟี่ ยิงไปก่อน ตัวนี้มันตัวกำจัดระเบิด กำจัดอุปกรณ์ขว้างทั้งหมด แล้วนี่ไง อ้า เพื่อนกระโดดไป ขว้างนำไปก่อนไม่ล่วงนะฮะ โอ้โห แล้วป้อมปืน ป้อมปืนของเพื่อนเก็บไป สามสี่ ตัว หมดกันเลย โยกตำแหน่งเกิดแล้วแน่ครับ เอ้ย เอ้ย ใครยิง ใครยิง อยู่ไหน ไม่เห็นเอานะ เห็นใน minimap แดงๆ เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ หรือเขายิงจากข้างบนเหมือนเดิมนะ โดนไล่หลังมาฮะ รู้สึกเจ็บๆคันๆเหมือนมดกัด ได้ป้อมปืนมาหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะเตรียมทำการตั้งแล้วซ้ายยิงก่อนหนึ่งตัวแล้วหลบตรงนี้ หอทำหน้าที่เลยฮะ มา เราก็อยู่กับ บลูปรินท์ MIRE PP ไนน์ วัน ไนน์ นะ SMG ของ Black Cell นะ อันนี้อยู่ใน Black Cell ก็ รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ บลูปรินท์ เป็นซีรีส์เนี้ย ผมเรียกไม่ถูกนะ ซีรีส์เนี้ยจะมีหลายตัวนะ และมีหลายอาวุธมาก ก็จะมีทั้งปืนลูกซอง มีอื่นๆอีกนะ แต่ผมเลือกเอา SMG มาแล้วกัน บอกเลยว่าลูกซองลูกซองสนังสไนเนี่ย ไม่ถนัดและไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่แล้ว โอ้โห ระเบิดมา มัวแต่พูดนะฮะ แลกกันไป ก็ระเบิดตุ้มตามกันมาแล้วฮอก็ยิงนะฮะ ก็เลยเอาอันนี้มาแทนก่อน โอ้ยจะตั้งข้างบนไม่ขึ้น เออ เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ มันขึ้นไม่ได้นะ ถ้าเรายกของยกป้อมปืนอยู่กระโดดไม่ได้มันหนักเกินนะ เรื่องจริงก็คงไม่ได้เหมือนกัน ยกของที่หนักแล้วเราจะกระโดดขึ้น เดี๋ยวค่อยไปหาตั้งข้างหน้าใหม่ นี่ไง โอ้นอนเนียนๆ ไปไหนแล้วล่ะ ยิงกันนัวเลยอ่ะ มองไม่เห็น เจ็บเจ็บไป บุ้ม ไม่ ตั้งตรงนี้ดักตรงกลางซะ มาอีกหนึ่ง ได้ ยู เอ วี ครับซ้ายเหมือนมีนะ ด้านในหนึ่งตัว สองตัวฮะ double kill เอาจบ โอ้โห ร้อยแปดสิบเก้า เดี๋ยวมาดูอีกสักเกมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอลองถอดกล้องออกนะ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาละมาสู่เกมที่สามนะฮะ แผนที่ที่สามนั่นเอง อันนี้ก็จะถอดตัวลำกล้องออก แล้วตัวนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างถนัดอยู่ แล้วก็มีเปลี่ยนไปกระบอกปืนนิดหน่อยแล้วโผล่มาหนึ่งโดนไฟฟ้าช็อตของเราสองตัวสามตัวอีกหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีติดสี่ตัว แล้วซากเพื่อนหรือเปล่า ได้เฉยมีกระตุกนิดเล็กน้อย ใช้ ยู เอ วี ก่อนครับโผล่มาเก็บไปสี่ตัว อันนี้ก็ จะเพิ่มความนิ่งขึ้นนะ แล้วก็ด้านนี้ อุ้ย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 มีกระตุกหนึ่งตัวสองตัวได้แตกให้ ตัวนี้จะ ผมว่ามันเป็นปลายกระบอกปืนที่จะค่อนข้างนิ่งขึ้นนะ แล้วก็ใน minimap เขาจะไม่เห็น ไม่เห็นเราใน minimap นะฮะ ถ้าเราเคลื่อนไหวอยู่ ด้านนู้นควัน จุด เอ บี ยึดทางด้านนี้ได้ไปเฉย ยิงแบบมั่วๆนะเนี่ย เห็นแดงๆอยู่นิดๆมาทำการยึด C โอ้โห แล้วกระตุก แหลก ตุกจัดนะฮะ ด้านนี้ด้านนี้ตัวฟรีได้ตั้งป้อมปืนก่อน มา ได้ฮอด้วยทำการใช้เลยฮะ เอ บี ซี ยึดเรียบร้อยแล้ว B ตำแหน่งนู้น ยิงไป ไม่ล่วงฮะ แต่ฮอเราได้เฉย เซมเทปคว้างแล้ว ไม่มีใครอยู่นะ ตำแหน่ง A พิกัดแล้วเพื่อนวิ่งไปแล้วฮะ ซ้ายมือวิ่งวิ่งเพื่อนอยู่ แต่เราได้ไปฮอช่วยเก็บไปหนึ่งตัว มาตัวนี้ยิงทะลุ ลดกันเลย แหมฮอนี่ดีเลยฮะ ช่วยได้เยอะเลย แต่ก็มีวิธียิงฮออยู่เหมือนกัน โอ้โห มันแหลกๆจังว่าเกมนี้ ตั้งป้อมตรงนี้ก่อนแล้วด้านหน้ามีแต่ เอาฮอเฮลิคอปเตอร์ช่วย ควันใครนักหนามองไม่เห็นเลย จะดักอยู่ตำแหน่งกลาง ตรงนี้แหละจุดหากินเนี่ยบอกเลย จุดหากิน แต่ต้องระวังเขามาจากบ้านแตกข้างหลังตรงนั้น ไม่ใช่บ้านแตก บ้านข้างหลังตรงนั้นน่ะ บ้านสองสามชั้นน่ะ นะ ในวินิแมปแล้วซ้ายตรงนี้หนึ่งตัวโอ้แล้วกระสุน อย่างนี้ยังไงไปก่อนครับ ปุ้มปุ้มป้อมป้อมได้สองตัวอีกหนึ่งตัวเป็น triple kill อันนี้ก็เปลี่ยน mag นิดหน่อย มาเป็น mag สี่สิบ นะตอนแรกแปดห้าระเบิดไอ้กระสุนจุกๆเลย นะลองมาใส่สี่สิบดูรู้สึกว่ายิงทิ้งยิงขว้างไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ย ระยะไกลผมไม่ได้เพิ่มอันนี้ด้วย ไปเพิ่มความนิ่งนะไม่ได้เพิ่ม ตัวระยะกระสุน แต่ไม่เป็นไร ก็ได้ความนิ่งแต่กระสุนมันต้องดูดีๆนะนี่ไงโผล่มาก่อน ปืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ยอดนิยมนะฮะสำหรับของ Warzone Mobile นะ ของ Multiplayer ผมก็เห็นคนใช้เยอะอยู่แล้วก็มีบลูปรินท์สวยๆเยอะมากไม่รู้ว่าเป็นปืนลูกรักหรือเปล่า พี พี ไนน์ วัน ไนน์ เนี่ย SMG ที่นิ่งอยู่ด้านนี้ไงช็อตไหมช็อตครับผมแต่ช็อตแต่เจ้าเราก็จะช็อตแทนกระสุนหมด แหม่ลืมเปลี่ยนโชคดีที่ เปลี่ยนทันนะ ไม่เห็นนะฮะ เอ บี ซี เราทำการยึดเรียบร้อย วิ่ง ไปไหนเอ่ยซ้ายไม่มี จะเอโอ้โหแล้วตัวไกลตัวใกล้เอาไปหนึ่งตัวสองตัวตัวนี้ ไม่ได้ฮะเป็น assist แทนเพื่อนเก็บไปแล้ว ด่านตำแหน่ง C เพื่อนเจาะ ไม่มีนะวนอยู่แถวนี้แหละแล้วอะไม่ไปไกลๆล่ะวิ่งมาก็เหนื่อยนะ <laughs> แก่แล้วต้องเอาอย่างนี้ครับผมวิ่งมาหา ได้ headshot แล้วมีการกระตุก lag เกิดขึ้น กระสุนก็นี่ไง มาหมดนะฮะ รอก่อนรอกล่องกระสุนมามาแล้ว reload ซ้ายมียิง ช็อตไหมปุ้งมีจริงๆด้วยครับอีกหนึ่งตัว เซมเจ็บมาโอ้โหแล้วว่างไป แรกโดนระเบิดตัวเองนะจริงๆแล้วอ่ะ นะกลับกลายเป็นท้ายเลย หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าฮะ ยึดจุด เพื่อนได้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ ควันแบบนี้ เล็งไม่มี ตำแหน่งนู้นล่ะ เหมือนเห็นนี้ แดงๆแต่เพื่อนอยู่ให้เพื่อนเก็บไปก่อนแล้วด้านนี้ วิ่งหนึ่งตัวสองตัว เฮ้ยได้สามตัวแล้วโผล่อีกหนึ่งตัว หอเพื่อนเก็บไปเรียบร้อย ตำแหน่งของ C โผล่มาตรงนี้ วิ่งวิ่งกันเลย น่าจะแต้มรัวๆเอาจบครับผมมาดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาละมากลับมาเข้าสู่แผนที่นุกดาวดูนะกับ พี พี ไนน์ วัน ไนน์ Blueprint เอ่อ MIRE นะฮะ หรือแปลตามสไตล์ที่ผมเข้าใจก็คือโคลน ประมาณนี้สั้นๆเลย เดี๋ยวเราไปใส่นิยามอื่นกัน อันนี้ก็ตามที่พูดนะฮะผมใส่แม็กแปดสิบห้ามาก่อนโผล่มาหนึ่งเอาแล้วโดนตรงนู้น แต่ snipe อีกแล้วเหรอเนี่ยแบบนี้ด้านบนชอบมี snipe วางไปหนึ่งถ้าเอ๋ไม่เห็นละ อยู่หลังไหนเอ่ยอย่างนี้ด้านในเฮ้ยเห็นข้างบนแวบๆอยู่แล้วสไลด์มาแบบนี้ ได้เป็น double kill แทนนะแล้ว headshot หนึ่งตัว ด้านบนตัวนี้เหรอนะเก็บไปหนึ่งก่อน มาได้พุ่งหืมแลกกันไปไม่แลกนะ โดนไปก่อนกระสุนเยอะแบบนี้ บอกเลยว่ามา สไลด์ไปด้านหน้าเห็นอยู่นะขวามือ ฟิงนี่ไงแต่คนละตัวโอ้โห ตัวเดิม <laughs> อยู่ด้านบน นี่หรือเปล่าปุ้งไปต้มไม่แตก เพื่อนใช้ฮอละ ฟิงนี่จะเออีกหนึ่งตัวจะเอเฮ้เฮ้กระสุนค่าเยอะนะแต่เพื่อนเก็บไป เกิดหรือไม่ผมว่าเกิดแน่จุดนี้ จริงด้วยฮะหนึ่งตัวไปก่อน มาได้ ยู เอ วี ก่อนสองตัวโหแล้วอ้อมหลัง อ้อมหลังแบบนี้บ่อน้ำมัน โยกเกิดอย่างเร็วอ่ะ ยังอยู่นะ ตำแหน่งไกลๆตรงนู้นตัวเดิมฮะขาประจำ มีการเล่นซองอยู่นะฮะกะมาเก็บคาโม่ก็ไม่น่าใช่นะมันไม่มี ให้เก็บ ของอาจจะมาเก็บไว้ปืนก็ได้หรือเป็น snipe ขาซุ่มคอย support เพื่อนแต่นี่มันเก็บ tag นะเฮ้ยอ๋ออาจจะยิงแล้วให้นี่ไงนี่ไงเอ้ยคนนี้ดีหน่อยนะเขาไม่เออมีใครมาปะหนึ่งตัวมาจริงด้วย เป็น double kill โผล่ไปหนึ่งเป็น triple kill เอาเรื่องว่ะ <laughs> ดีนะคนเมื่อกี้เขาไม่มีระเบิดเรือดำน้ำไว้คอยดักอยู่ปกติจะมี คอยดักนะ เราเลยไปได้แบบฉิวเฉียดเข้ามาก่อนหนึ่ง ได้ปอมแล้วฮะ นี่ขวามือมีอีกหนึ่งครับขอทำการใช้ไปเลยตอนนี้ นะ เดี๋ยวค่อยไปหาตั้งป้อมอยู่แถวๆนี้แล้วกัน ฟิงฟิงแล้วเกิดตรงนู้นแล้วโดนตัวเดิมหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าใช่นะ ฟิงไปก่อน นี่ไงข้างบนข้างบน ปุ่มเก็บหนึ่งฮะหอเก็บไปอีกหนึ่งตั้งตรงนี้ดักไปก่อนเลย เก็บแท็กกันรัวๆเลยตอนนี้ อยู่กับ พี พี ไนน์ วัน ไนน์ Blueprint Black Cell นะนี่ที่อยู่ใน Black Cell นะเป็นซีรีส์สีม่วงนะ ส่วนเจ้ากระบอกนี้ไม่ ใน minimap เห็นซ้ายมือก่อนแล้ววิ่งจนไปไหนแล้วล่ะเข้าไปตรงนู้นแล้วฮอทำการเก็บเอา นึกว่าฮอเก็บไม่นะเขาเข้าไปหลบจุ๊บโผล่มายิงแล้วนึกว่าฮอเราจะจัดการนะฮะไม่ได้กลับไปดูตายแทนเลยครับผมด้านบนตัวเดิมขาประจำของเรานะ เอฟ ซี ตัวจริง <laughs> ด้านบนเขาเป็น snipe นะฮะ snipe หรือว่าตัว อะไรนะ อีกปืนหนึ่งอะ ปุ้มปุ้ม ได้ไปก่อน นี่ไงโผล่มาอีกหนึ่งตัวสองตัวเดี๋ยวใจเย็นสามตัวแต่กระสุนเราเยอะเอ้ยขอหลบนี่ไงแปดสิบห้านัดก็ยิงให้คุ้มๆฮะ จะเอ ใน minimap ไม่เห็นนะ เปลี่ยนตำแหน่งการเกิดแล้วแน่ๆ ดักไฟฟ้าช็อตตรงนี้ก่อนแล้วซ้ายมือ ไม่ล่วง ไปฮะ แต้มมันรัวๆโหใน minimap เห็นเพียบจุกหลังหนึ่งตัวก่อนชิงได้ตรงนี้โอ้แล้วตรงนี้กำลัง reload เพื่อนต้องเยอะนะเลือกยิงเราสุดติ่งจริงๆนะ ไม่เป็นไรได้ป้อมปืนมาหนึ่งอัน เดี๋ยวค่อยไปหาตั้งดูตรงนี้ป้อมปืนเรายังอยู่แล้วสไลด์มา อีกหนึ่งตัวแต่โดนตำแหน่งไกลๆนะตัวเดิมขาประจำเลยอะ มา หนูในตรงนั้นนู้น เดี๋ยวเราต้องอ้อมขวาไปก่อน ดักซะ ป้อมปืนโอ้ยโอ้ยติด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 ไปไม่ได้ มีการติดด้วยนะฮะแล้วโผล่มาหนึ่งตัวขวามือเสียซากใครเอ่ยกระโดดแบบนี้ ยังเห็นอยู่อีกหนึ่งครับสองอากระสุนโอ้โหตัวเดิมเขาตามมา จัดการเลยฮะสไลด์ต่อหน้า ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เก็บแท็กกันซ้ายมือเห็นอีกหนึ่งฮะ วิ่ง หกสิบกว่าด้านนี้อยู่ตรงนู้นกำลังยิงเฮลิคอปเตอร์ตัวไกลๆเอ้ยฟิง จะเอเอามีสองตัวได้เป็น double kill อย่างง่ายๆ <laughs> รอไปหาเพื่อนนะทำทำล่อไปหาเพื่อนนะ เอาจริงๆฮะหกสิบกว่าหกสิบเจ็ดไฟช็อตไม่ได้ไม่ล่วงเอาโดนช็อตนั่นน่ะ แต่เขาเก็บเป็น triple นะเก็บสามตัวเลย ทางด้านนี้ วางไปหนึ่งก่อนนะ อีกแค่แป๊บเดียวเก็บอีกแค่หนึ่ง tag จบครับโอเคมาดูอีกสักเกมหนึ่งทิ้งท้ายแล้วกันนะฮะ อ่ะ มาอีกสักหนึ่งเกมนะครับเราก็ยังคงใช้กระสุนเยอะอยู่แล้วก็มีแต่งปลายกระบอกปืนให้มีความนิ่งนิดหน่อย ใจเย็นๆนะโผล่มาแล้วเขาแลกกันอยู่ตรงนู้นตำแหน่งไกลตรงนี้ลวงหนึ่ง ไปฮะ กระสุนเยอะ จะเอเอาไปไหนกันหมดล่ะ ไม่เห็นนะเอาเพื่อนเก็บกันหมด ไม่แบ่งกันเลยซ้ายมือเห็นโผล่มาก่อนหนึ่งตัว จะเอ นี่ไงอีกหนึ่งตัวจุดตำแหน่งเดิมเลยฮะเขาตามกันมา คอยวนเวียนจุดหากินก่อนตำแหน่งนี้ ไม่เห็นจะเอกระโดดติด นี่ไงกำลังโผล่มา ได้ฮะอีกหนึ่งกระสุนเราเยอะเยอะยิงกลาดไปก่อน ใช้กล้องอุ้ยแล้วโผล่มาหนึ่งตัวกำลังปาไฟโอ้ยร้อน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 กระโดดมาปุ้มอืมล่วงฮะปรากฏว่าโดนระเบิดขวดเผา อะไร หนึ่งตัวไปก่อนยิงทะลุรถหรือเปล่า ไม่เห็นแล้วย้ายตำแหน่งเกิดนี่ไงเห็นโอ้โหควันอีกแล้ว ควันอีกแล้วเอาไปก่อน เอาเซมเทปไป มา กระสุนแปดสิบห้านะ แล้วก็อยู่กับบลูพินไม ของ Black Cell นะปืนสีม่วงผมไปไปเปลี่ยนของแต่งเขาซะแบบกลายเป็นสีดำซะส่วนใหญ่เลยปกติมันจะมีความดำม่วงๆนะแล้วตัวปืนผมรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนจะลดอะ เออลองไปลองดูลองหาใช้ดูนะฮะ บลูพินมันก็เพิ่มความมั่นใจในการยิงนะส่วนตัว เพิ่มความสวยสำหรับตัวเองนะไม่มีใครเห็นด้วย <laughs> เราเห็นของเราเองนะ แล้วก็อุปกรณ์แต่งของแต่งปืนเราปรับให้ตามที่เราชอบนะ ด้วยความที่ SMG กระบอกนี้เรื่องความนิ่งมันโอเคอยู่แล้ว เอาเพื่อนได้ missile ครับผมยิงไปก่อน ใน minimap เห็นแดงๆอยู่ไกลๆโผล่หัวมาก่อนหนึ่งตัวสองตัว นอนเนียนๆนะฮะ นี่นี่ไงนี่ไงได้ตั้งพอมมาก่อน ด้านนู้นยิงโอ้โหแล้วยิงแบบนี้บอกเลยว่า สายตาไม่ดีหรือไงแต่กระสุนเยอะเก็บไป สามสี่ ตัว นะ ก็หาจังหวะดีๆนะผมว่าใช้แปดสิบห้าเนี่ยแม็กแปดสิบห้า หาจังหวะดีๆแล้วก็ reload นะเอาเรื่องเหมือนกัน แต่ความที่มันนิ่งอยู่แล้วกระสุนแรงอยู่แล้วเอา ไม่เห็น นั่งเนียนๆอยู่มัวทำการ reload มา ตั้งตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ก็ตำแหน่งกลางซะเลย ตั้งตำแหน่งของจุด B ในส่วนของ hard ไอ้ยึดจุด ขว้างไปตัวนี้อยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วเพื่อนน่าจะทำการเก็บ นะ ปิงจะเอนูนดังด้านนู้น จะใช้ฮอก็ยังไม่ได้นะเพราะว่าติดคิวติดหนึ่งคิวด้านนู้นยิงผ่าน ตั้งป้อมปืนของตัวเองแล้วตรงนี้ไงจุดเดิมตัวนี้ไม่ใช่จุดเดิมตัวเดิมที่เขายิงเรานั่งเนียนๆ จะเอตายแล้วฮะมาถึงคิวฮอเฮลิคอปเตอร์ ไปยึดไปอยู่ตำแหน่งซีแน่เลยโผล่มาจริงๆด้วยหนึ่ง มีอีกหรือเปล่าพาเพื่อนมาเกิดตรงนี้หรือไม่ มีจริงๆครับปาระเบิดมาแต่ขอกระโดด ปึ้มโอ้โหแล้วหน้า หนึ่งตัวทางด้านนี้อีกหนึ่ง มารัวๆฮะ เอ้ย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 ใจเย็นๆกำลัง reload อยู่เพื่อนน่าจะทำการเก็บแล้วหรือเปล่า สูตรเล็งก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะผมเห็นหลายๆคนเล่นนะแบบว่าไม่ใช้ตัวลำกล้องนะปืนนี้ แล้วเอาไปแต่งอย่างอื่นไปแต่งเป็นพวกเอ่อ แม็ก พวกกระสุนเพิ่มความระยะก็ได้นะหรือบางคนก็จะไปแต่ง ตัวเลเซอร์นะ เอาจบนะครับโอเคเป็นไงบ้างปืนนี้ นะครับ จบแล้วกันนะประมาณนี้นะยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะฮะ ครั้งหน้าจะพาไปเล่นกับปืนอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอยู่กับเจ้าบลูปินไมล์นะ พี พี ไนน์ วัน ไนน์ นะครับสวัสดีครับ
Asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.